นมัสการครับปู่
เจริญเมตตา
แม่นหยังก็เห็นขนหินปู่เฮ็ดหยัง
เอาคนเห็นเสียนเฮ็ดอันแท่งน้ำขุดหลุมแล้วอันเสียวหินไปห้องให้มันเป็นแหนแกน ก้อนหินไปห้องข้างใต้ข้างพื้น
โอ้สิเทเฮ็ดเสาเฮ็ดแท่นเฮ็ดไอ้ หม่องตั้งถังน้ำมันบ่ครับ
แม่นล่ะ
เอามันเป็นหยังคือได้เฮ็ดเอาเองฮะนี่บ่มีสร้างบ่
ก็ มันก็ หายากเลยแต่เฮ็ดกุฏิก็ยังบ่ทัน เป็น10มื้อแล้วยังบ่ทันได้ปูพื้นอยู่ วันนี้เฮาเฮ็ดสองอย่างพร้อมกันเนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องก็อาศัยแม่ออกขุดซอยหรือมันน่ะ ให้ออกลูกหลานพี่น้องนี่ล่ะขุดซอย
ขุ
ขุดหลุมซอยบัดนี้เฮาก็เลยให้ขุดเลิกไว้เพื่อว่าเฮาสิเอาก้อนหินไปลงพื้น
ดหลุมซอย อ๋อ
ก้อนหินลงพื้นนี่พอก้อนหินซุมนี่ทำซุมมันบ่ทันตายนี่ค่ะมันถมไปทั้งใต้ทั้งอยู่ทั้งเทิงใต้แล้วนี่มันสิขยายตัวได้มันสิหินมันบ่ทันตายสิโป่งได้มันก็สิแข็งขึ้นมาอีก
อืม
พอหินเขาขุดมาจากดินนี่มันยังบ่ตายเนี่ยคันเราฝังไว้เลิกมันสิขยายตัวได้มันสิแข็งก็
หินน่ะ
นั่นล่ะ
โอ้ เป็นจังซั่นบ่ปู่
หินบ่ตากแดด
ครับ
คันหินเอามาจากดินนี่มันยังบ่ทันตาย
ครับขยายตัวได้
ขายตายตัวได้แข็งแกร่งขึ้นมาได้แน่ก็เก่าอีก
ครับ แต่ว่าผมไปเห็นหลุมแล้วผมตกใจ โอ้ยอันเฮ็ดแท่นเฮ็ดอัน แท่นถังน้ำคือขุดใหญ่คักแต่ขุดหลุมว่ามันสิเทต่อหม้อสะพานเนาะ
<laughs> เป็นเม็ดไปแล้ว
<coughs> หลุมกว้างกว้างเมตรลึกเมตร
แม่นน่ะ
ให้ว่า ลึกเมตรกว้างเมตรยาวเมตร
แต่ปูนก็หมดเป็นจักสอบบ่สองสอบอยู่วุ่น
อุ้ยแท่งน้ำ3ถังหนึ่ง อุ้ยมันคือ
เฮ็ดเพื่อให้มันมั่นคงได้ว่าอยากให้มันแน่นหนาถาวรนี่เนาะ
เฮ็ดใหญ่ อ๋อ
แต่โครงการเฮ็ดพระธาตุนี่ก็เฮ็ดสิเฮ็ดเหนือคนพุ่นนี่ความแข็งแกร่งถึงบ่ใหญ่ก็ยากสินะ
ครับ
โครงการเฮ็ดพระธาตุเฮ็ดถ้ำพร้อมจุดเฮ็ดพระธาตุนี่
อนาคตเนาะ
คันมันเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้อนาคตแต่ว่า
อาจจะมีสิถึงบ่
ครับ
นี่ล่ะ
แต่ว่าก่อนสิเฮ็ดพระธาตุก็สิเฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรมก่อน
เอาศาลาก่อน
ครับ
เอาจะสิ่งที่จำเป็นก่อนถ้าเฮ็ดศาลาแล้วถ้าหากบุญน้ำคำสู้ก็ค่อยสิเสริมเติมไปอีก
ครับ ครับโอ้ยสาธุสาธุปู่แต่ว่าอนาคตก็สิส่งสิยาวไกลอยู่หรอกเนาะปู่เนาะ
คันอายุมันผลเนี่ยนำก็สิคิดว่า
ค่อยเป็นค่อยไป <laughs>
อันไปสิให้เป็นตัวอย่าง
ครับ
ใจเฮานี่อำเภอหนึ่งหรือว่าตำบลหนึ่งอยากให้มีหม่องหนึ่งแน่
ครับ
หม่องสำคัญทางพุทธศาสนา
ครับ
แต่ว่าเฮาหันผู้น้อยสิแบกได้ซ้ำใดเท่านั้นหนึ่ง
ครับ
อันนี้
เอาเดี๋ยวผมก็สิคอยนั่นดอกปู่เดี๋ยว เลข เข้างวดนี้ก็ ตึมท่านตัวปู่ <laughs> แต่ว่าวันนี้เป็นยังไงครับปู่งวดนี้มี แนวทางตัวดีตัวเด็ดฝากตอนบ่เนาะปู่
โอ้คันว่าเพิ่นตัวเด็ดนะเนาะ ของหมู่นี่ของหมู่วิหารกับหัวว่าเนาะ
ครับ
ก็ของใส่ปัญญาของเป็นการบ้านก็ว่าอะไรเนาะ
ครับปู่
เป็นการบ้านแก่มนุษย์เฮาหาลังเทียผู้จังนึงก็เพิ่นก็ได้ปลดหนี้ปลดสินได้ผู้จังนึงก็เป็นหนี้เป็นสินได้ของหมู่นี่ก็เข้าใจกันเนาะ
บ่แน่นอน
มันบ่ของบ่แน่นอนแต่ว่าก็สำหรับผู้ เชื่อบ่เฮาผู้มีบุญญาบ่ให้บุญวาสนาบ่เกี่ยวพันกัน
ครับ
มันก็อาจหรือผู้มีทุนแน่มันก็อาจสิมีส่วน
ครับ
มันก็ได้ว่าเพิ่น ตาม เคยเห็นมา
ครับ
ลักษณะ วันนี้ก็คือว่า เลขตัวเก่านั่นที่ผ่านมางวดที่ เป็น1เป็น417ละรถ
417โลดบ่ครับ
แต่ว่าสิเป็นเลขล่างบ่
สำหรับ417นี่ติ
เนี่ย ย่าน7มาล่างซั่นนี่
มันเป็นไปได้สุอย่างอยู่ครับปู่
เนี่ยแหละเฮาย่าน7มาล่าง เพราะว่าบ่ย่านนะย่านมาเลยล่ะ
ครับ
คิดว่าในใจเฮาเนาะ
ครับ
เฮาก็พิจารณาเอาผู้ฟังผู้รับรู้ก็ได้วันเอาไว้
ครับ
อันนี้จังขึ้นนี่มันก็นิมิตแปลกๆเกินแต่ว่าจนบนยอกเว้าพุ่นละ
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี่
นิมิตแปลกติปู่
อันนี้เป็นแปลกจนมันจนเพ้อเจ้อเกินเปิ้นไปมันสิเหมาะสมบ่
ครับ
เนี่ยเฮาเป็นพระได้บ่นี่
อ๋อ
เฮาก็เป็นโยมได้ลักษณะนิมิตไปหั่น สองทอดได้เมื่อคืนนี่นิมิตไอ้
ครับ
นิมิตส่วนหนึ่งหั่น อยู่วัดจากวัดใด
ครับ
เฮาเข้าไปทางหนึ่งผัดออกทางหนึ่ง ก็มีรถไปนำอยู่บัดออกผัดบ่มีรถบัดเฮาสิออกไปบ่ได้รถออกไปนำ
ครับ
เขา ตีสังกะสีกันไว้ก็ยังข้ามไปอยู่หม่องหันอยู่
ครับ
ไม่ออกผู้นั้นเขาเฮ็ดสวนอยู่หั่นผู้เขาดูแลวัดอยู่หั่น
ครับ
เขาได้โยนไม้ลัดโยนไม้ลัดที่บ่อยากให้ออกไปเฮาย่างข้ามลัดออกไปใช้ทางถนนดำนะ
ครับ
หากหูจักอยู่ในนิมิตว่าแม่ยิ่งผู้นั้นบ่อยากให้เฮาไป
ครับ
มันสิเป็นวัดใดเฮาสร้างไว้อยู่3วัดหั่นนะแม่นว่าจักมันสิวัดใดเด้บัดมันอยู่โพ้นพระพุ่นก็บ่จัก
ครับ ครับ
เพราะว่านึงก็มองนึงก็สามหมอแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่มองสามหมอนี่วิบากกรรมเขาหลายต้องใช้เวลาแน่ค่อยสิปลดเขาได้วิญญาณอยู่หั่น
ครับ
วันนี้ขึ้นนี่อันที่สองนี่มา เฮา มาอุ้มไม่ออกอุ้ม
เอาสำหรับเลข นิมิตเลขฝันนี่ปู่ตีเป็น55บ่ครับปู่
หรือเป็น55คันบ่955ก็เป็น755
ครับเดี๋ยวในส่วนความฝันนี่ กะสิบ่บอกสู่ฟังดอกเนาะตีเป็นเลขโลดเนาะ
ตัดออกไปเลย
ครับเพราะว่ามันกะสิบ่ค่อยเหมาะสมปานใด
มันไกลมันออกไกลบ่เอา
ครับมานี่กันแต่ว่าแปลจากความฝันก็คือ55 55กับ955บ่ปู่
955
955กับ55
กับตัว417หั่น
ครับ
สองหางนี่แหละ
สองหางนี่เนาะปู่เนาะ
เกี่ยวกับเลขนิมิตเด้นี่
955ครับ417มานี่ ปู่คือว่าได้ยินว่า มีขันน้ำมนต์มีเลขขันน้ำมนต์
ก็มีอยู่ ก็ขันมันเป็นขันพระหงส์ซื่อ
โอ้ขันพระหุงมันบ่ครับ
ขันพระหงส์เพราะว่าเฮ็ดพระหงส์นี่เฮ็ดแบบโบราณน่ะนะ
ครับ
ก็ได้เอาลายสายสิญจน์ไป
ครับ
ของพระมาสวด พระหงส์เป็นมงคลแก่ศรัทธาญาติโยมเข้ามาอยู่สถานที่นำ
ครับ ครับ
มันสมัยโบราณสมัยนี้เขาบ่ให้ใส่ลายสายสิญจน์สวดพระหงส์มันบ่ล่ะ
ครับ
มันก็สวดบัดนี้ก็หยดเทียนให้พร้อมก็สิทธิ์น้ำมนต์ให้ย่ำนมแน่ความหมายน่ะ
ครับ
เพราะว่าจะแจ้งตัวให้ญาติโยมที่มาทำบุญ
ครับ
ก็บ่มีหยังบ่ได้เฮ็ดหยังแค่สวดพระหงส์ซื่อๆมันเลขเทียนมันเพิ่นเป็น16คันเฮา6มันคันเบิ่งทางนึงเป็นเลข9เพราะว่ามันเป็นเลข6ของมันเป็นเลข6ของไทย
ครับ เลข6เลขไทย
มันเป็นเลขไทย คันเลข1พันมันเป็นเลขของ
อาราบิก
อาราบิกอยู่จังซี่
อ๋อ
คันเพิ่นเบิ่งทั้งมันทั้งหางมันคันเอาทั้งหางลงมันก็เป็นเลข9บัดนี้
อ๋อให้ว่า อันเลขหนึ่งนี่ ชัดเจนว่าเป็นเลขหนึ่ง
เป็นเลขหนึ่ง
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งหัน ถ้าเบิ่งทั้งหนึ่งหันเป็นเลข6ไทย แต่ว่า ถ้าหมุนหัวขึ้นเอาหางลงเป็นเลข9เป็น16ก็ได้เป็น19ก็ได้
ได้
อันนี้คือเลขขันน้ำมนต์เนาะปู่เนาะ
เออ
เอ้า16 19งามอยู่ที่ครับปู่16 19ครับ แต่ว่า417นี่เป็นเลขที่ ภูมิอยู่วัดเพิ่นมาให้มันบ่ครับปู่ตัวนั้นบ่
มันเป็นเลขอันมันเป็นคล้ายๆนิมิตนั่นก็ว่ามันคือเฮาไปอยู่ไสก็ตามถ้าเขียนเลขไว้แล้วคนมาลบมันคือออกนะ อันนี้เขียนไปแล้วเขาจะมาลบออก
อ๋อ
เห็นบ่เขียนไว้ลบออกเห็นบ่เอาภาพไปแทนเห็นบ่
ครับครับครับ
ปกติมันเห็นมาหลายครั้งแล้วเฮาไปอยู่ไสก็ได้ถ้าเขียนเลขไว้ แล้วเฮ็ดถือว่าเป็นเลขมงคลเขียนว่าเป็นเลขบ้านแต่ว่ามันเป็นเลข สถานที่ของพระสงฆ์
ครับ
แต่เขาเขียนเป็นว่าเลขบ้าน
ครับ
มันนี่ไปลบลงไปผัดเขียนพระลงใส่ เป็นเลข417
ครับ
แต่ว่าเขียนพระลงทับไปหัน
ครับ
ลบออกปกติมันออกนะ
ครับ อ๋ออันนี้ก็คือเลข417เนาะ ส่วน955นี่ก็คือ เป็นตัวเลข นิมิตปู่เมื่อคืนนี่ นะครับแต่ว่ากะบ่เว้าในส่วนนิมิตสู่ฟังเพราะว่ามันบ่ค่อยนี่ปานใด
มันเจอไปเจอโพด
ครับมันบ่ค่อยเหมาะสมปานใด นะครับ แล้วก็16กับ19เนี่ยเป็น เลขขันพระหู
แม่น แต่ว่าถ้าเลขตัวนี้เป็นเลข17นี่ว่า
ครับ
เราพระไปแท่นสิว่าเป็น18ก็ได้คันให้สิตีออกไป
ครับ
แม่นว่าเอาภาพ บาดพุทธรูปทับไปหั่นเด้
ครับ
สิว่าเป็น18ก็ได้
ครับผม
คันให้สิแยกออกมาเด้
เอาจังใดก็เอาเด้องวดนี้ก็ได้ ให้ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อปู่ <laughs> ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะครับปู่เนาะ
มีประมาณนี้คันเลขเกี่ยวกับนิมิต
ครับ
ผู้ที่อันเอาเลขอันเลขตั้งประสานนำผู้เรียน
ครับ มันมาทางเดียวกันบ่ปู่กับเลขตั้ง
เลขตั้งนี่มันสิมี ไอ้ เลข6กับเลข5
ครับ
เลข6กับเลข5มาตัวหนึ่งวะเลขตั้งเลข2กับเลข9มาตัวหนึ่ง
ครับ
คันร่วมด้วยกันก็เป็น9 5 2ได้คือกัน
แล้วร่วมใส่กันนั่นเนาะครับเลขตั้ง เดี๋ยวผมสิเขียนลงไว้ให้ FC เพิ่นเบิ่งนำอยู่ดอกนะเทื่อมีผู้มัก เลขตั้งหาลังเทื่อก็มา2ตัว หาลังเทื่อก็มา3
3ตัว
ครับ
แล้วงวดนั้นพวกนั้นก็อาจารย์พาลูกศิษย์มาหาลูกศิษย์เมื่อวานก็มา
ครับ
มาสองอาจารย์มาแล้วมาแต่ลูกศิษย์เป็นโยม มางวดก่อนโอ้ยว่าฉันไปเชื่อ เล่าไปซื้อเลขอาจารย์หอยว่าได้ซื้อเลขที่เขาเขียนให้ไป
ครับ
เลขงวดอัน907นะ
ครับ
3ตัวตรงๆมาซื้อจักบาทเลย บ้านดงหญ้านี่นะ
ครับ
อาจารย์มาบ้านโอ้ยเราไปซื้อน้ำเลขอาจารย์หอยว่าฉัน เลขงวดนั้น907
ครับ
ก็เคยบอกโยมอยู่ตัวเขาบอกว่าเนาะ
ครับ
เลขนี้คันเอาไปแล้วเขาบ่มีทุนหลายแยกหลายเขาซื้อตัวละหน่อยเอา
พอได้กินได้ทาน
พอได้กินได้ทานคันย่างหน่อยๆมันยังได้ทุนขึ้นมาอยู่สินะ
ครับ ครับ
เนี่ยไปซื้อเน้นเนาะเอาวางเอาเงินหลายผู้ที่หลายบ่ถือแหงเสียหลายด้วยบัด
ครับปู เอาแต่ประมาณนี้เนาะครับปูเนาะ ครับผมอาจารย์ใดกาขอบคุณปูหลายๆครับผม <laughs> เว้าความฝันสู่ฟังนำ <laughs> ให้แนวทางครับจังใดก็ให้เฮงๆเด้อปูงวดนี้ครับสาธุสาธุ